Test test 1 2 3 เข้า setting ก่อนเลยตามเคย โอเค ปรับได้ ไม่เยอะแฮะ แค่นี้เอง กราฟิกล่ะ อ๋อ screen resolution ปรับไม่ได้ เพราะว่า ไม่ได้เป็น full screen เหรอ อ่ะฮะ frame rate ปลดล็อกไม่ได้ได้สูงสุด300ปล่อยมัน run ไปก่อน gameplay โอเค ปรับปุ่มไม่ได้ อย่างน้อยก็ปรับความเร็วเมาส์ได้นะ โอเค มีเท่านี้ ไป เริ่มเกม วันนี้จะเป็น Food Delivery Simulator นะ ก็เกม คนส่งอาหาร แต่ก่อนอื่นเลย สิ่งแรกที่อยากจะบ่นคือเกม setting มันไม่ save เนี่ย เสียงดังหูแตกมาก อันนี้ test ความไวเมาส์นิดนึง แล้วก็ขออนุญาตปรับเสียงก่อนนะ ไม่ไหว หูแตก กราฟิกก็ไม่ save เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ซึ่งเกมนี้เนี่ยถึงจะมีฝึกสอนบอกอยู่ขวาบน แต่ว่ามันก็จะงงๆเยอะอยู่นะ คือเราไม่รู้ว่าจะต้องกดอะไรที่ไหน ต้องหาเอาเอง ซึ่งอันเนี้ย ผมเล่นไปแล้วนิดนึง ผมก็เลยรู้ว่ามันต้องเปิดมือถือเข้าแอป แล้วก็กดรับออเดอร์ แล้วก็รอออเดอร์เข้ามา ระหว่างนี้ก็เดินเล่นไปก่อน พอมีออเดอร์เข้ามาเนี่ย ก็กดรับ แล้วก็ไปร้าน เพื่อรับอาหาร มันจะมี minimap อยู่ซ้ายล่างนะ ก็วิ่งไปหาไอคอนที่ขึ้น เข้าร้านไป แล้วก็ ไปที่ตรงพนักงานข้างหน้า เขาจะให้หยิบกระเป๋าร้อน ก็คือกระเป๋าใส่อาหารเนี่ย ไปวางแล้วก็รับอาหาร แต่ว่าเนี่ย ตอนแรกก็ไม่รู้จะวางตรงไหน ก็งงๆอยู่ เสร็จแล้วก็เนี่ย หยิบถาดมาวางข้างๆ อันนี้คือแบบงงอยู่ เอ๊ะ สรุปให้ทำยังไง อ๋อ ต้องกดรับออเดอร์ว่ามาถึงละ มาถึงร้านแล้วนะ เนี่ย แล้วมันก็จะวางถาดได้ แล้วก็ให้หยิบออเดอร์ตามที่เขาสั่ง อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ผัก 3 อัน พอหยิบเสร็จก็ติ๊กถูกว่าสั่งแล้ว แล้วก็ จ่ายเงิน หยิบกระเป๋าไป แล้วก็เอาไปส่ง เกมมันก็จะวนอยู่แค่นี้นะ ในตัว demo ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ก็วนไปเรื่อยๆ เก็บตังค์แล้วก็ไปซื้อนะจักรยานที่เขาเขียนอยู่ Buy a bicycle quest สุดท้าย ก็คือมีแค่นี้จริงๆตัว demo ไม่มีอะไรเลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเต็มจะมีอะไรไหมแต่นี้ก็จะมีบั๊กบ้าๆบอๆอย่างเช่นเนี่ยเห็นป่ะทะลุรถ บั๊กเยอะมากเกมนี้ ก็เนี่ยมีแท่นให้วิ่งออกก็ไม่รู้จะมีไปทำไมก็สะดวกดีแต่ถามว่าสมจริงไหมก็ไม่ เราก็เดินเอาอาหารไปส่งให้มันจบหนึ่งงานแล้วก็รับงานใหม่วนไปประมาณนี้คนส่งอาหารก็จะเป็นไอคอนเนี่ยสีเขียวยืนรอนะพอใกล้ๆก็จะมีสีเขียวบนหัวชัดเจน หาไม่ยากเมืองไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ในตัว demo นะ ส่งอาหารเสร็จก็เสร็จงาน อันนี้เนี่ยเขาจ่ายเป็นบัตรเครดิตเราต้องหยิบเครื่องบัตรเครดิตขึ้นมา แล้วก็กดเลขจำนวนเงินเข้าไป เลขจำนวนเงินต้องเปิดแอปอาหารขึ้นมา เรียบร้อยแล้วก็เสร็จ ส่งเสร็จเนี่ยมันบั๊กประหลาดเนี่ย NPC เด้งหายขึ้นไปเนี่ย ก็มีเท่านี้หนึ่งงานจบแล้วก็รอเนี่ยรอออเดอร์ใหม่เข้ามา แล้วก็วนไป ประมาณนี้ ซึ่งเกมนี้มันบั๊กกระจายมากอย่างเช่นเนี่ยคนเดินซ้อนกัน หรือว่าร้านโล่งจนกว่าเราจะกดรับออเดอร์แล้วของก็พลุบขึ้นมาเลย ส่วนไอ้ที่ออเดอร์เสร็จแล้วคนเด้งลอยแบบนี้ น่าจะเห็นกันแล้วตอนแรก อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือเนี่ยรถติดแบบติดเป็นงูกินหางเลยเนี่ยติดนรกมาก ทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยแล้วก็คนซ้อนแบบชัดๆคนเดียวกันเป๊ะซ้อนกันขยับพร้อมกันเป๊ะอะไรเนี่ยเกม เฮ้อ แล้วที่แย่สุดๆก็คือ cursor bug เนี่ยเห็นป่ะมันจะมี cursor อยู่ในจอแล้วแบบ พอ cursor ขยับไปสุดจอเกมมันก็จะไม่หันต้องขยับเมาส์ไปไปมาๆ น่าหงุดหงิดมาก แล้วพอข้างนอกกลายเป็นกลางคืนเนี่ย minimap ก็จะกลายเป็นสีดำไปเลย เนี่ยอย่างที่เห็นนะแบบอ้าวแล้วจะเดินยังไงไม่มี minimap แล้วพอมีตังค์ซื้อจักรยานมาได้ก็จะแบบจักรยานบั๊กชนแปลกๆดู แล้วก็เอาออกยากด้วยนะเนี่ยถอยก็ไม่ได้เดินหน้าก็ติด แล้วเอาออกไงอ่ะ ก็เลยลงจักรยานก็จะหยิบก็ไม่ได้ด้วยนะกดขึ้นเป็นขี่แล้วไงก็กดโดดดึงดึงดึงเข้าไป คือพยายามทำให้มันหลุดจากที่ล็อกประตูแบบโง่ๆเนี่ย แล้วก็แบบทะลุโอ้ขึ้นชั้น2ลอยตกลงมาชั้น1หลุดแล้ว ถามว่ามีจักรยานแล้วเร็วขึ้นไหมก็เดินทางเร็วขึ้นแต่เนี่ยติด แต่ก็ไม่รู้เนี่ย แย่มาก คือแล้วรถก็บั๊กเนี่ยติดชนกันแบบ ไม่ขยับเลยแทนที่ว่าขี่จักรยานแล้วเร็วก็กลายเป็นว่าช้าเพราะว่าชนติด อะไรอย่างนี้ แต่ที่หนักที่สุดจนผมต้องเลิกเล่นก็คือเนี่ย มาถึงแล้วก็วางกระเป๋าหยิบถาดแล้วก็วางถาดจะหยิบของไหมลากไม่ได้ ยังไง เนี่ยลากของไม่ได้ แล้วจะเล่นยังไงต่อเนี่ยกด pick up order ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ลากของ ยกเลิกก็เราก็จะเสียค่าชื่อเสียงคือมันยกเลิกได้แหละแต่แบบ มันใช่เรื่องไหมอะบั๊กแล้วต้องยกเลิกออเดอร์เหรอ เหมือนจะลากได้นะแต่ก็นั่นน่ะ ลากได้อย่างเดียวอะไรก็ไม่รู้ คือมันเป็นเกมที่บั๊กเยอะมากจนแบบ ไม่แนะนำให้เล่นเลยนะไม่ต้องหาลองหรือถ้าใครอยากลองก็ เหมือนเดิมลิงก์อยู่ข้างล่าง กดได้อันนี้ลากได้แล้วไง แล้วอันอื่นลากได้ไหม ไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้ ปล่อยไว้เถอะเกมนี้อย่าไปเล่นเลยนะ เสียสุขภาพจิตเปล่าๆ